คลิปนี้เราจะมาจัด tier list ประจำวันที่ 3 มีนาคมกัน ขอแนะนำร้านสปอนเซอร์ของช่องเราร้าน CookieLand Shop ร้านรับเติมเกมคุกกี้รันแล้วก็เกมมือถืออื่นๆ ถูกกว่าเติมเงินเอง ปลอดภัยแน่นอน เพราะผมก็เติมกับร้านนี้เป็นประจำเลย ถ้าใครสนใจเติมเกมมือถือสามารถติดต่อทางร้านได้เลย ลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ก็วันที่คลิปนี้ลงเนี่ยก็จะเป็นวันที่อัปเดตล่าสุดนั้นเป็น a อ f โฟกาโตแล้วก็เจ้าตัวดาร์กโกโก้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ จะได้ไม่เสียเวลา ผมจะเริ่มจากเหมือนเดิมครับ เราจะเริ่มจากโซน tier B ก่อนแล้วกันจะได้ตัดเรียกว่าตัดได้เร็ว <laughs> แวมไพร์ไปรสนมไปชะเอมไปและเอสเปรสโซ่ไป <laughs> แล้วก็มีตัวอะไรอยู่ที่มะม่วงไปนะครับ ผมว่าลาเต้นี่ก็ไป แล้วก็โซนิกเทลไปคู่กันเลยนะครับ แล้วก็ผมว่าทับทิมก็ไป นี่คือเราก็ตัดได้เยอะและเร็วดีนะ แป๊บแป๊บจบ tier B แล้วนะครับ แล้วก็ทีนี้เดี๋ยวผมจะหยิบตามใจผมเลยแล้วกัน รู้สึกว่าหยิบโดนตัวไหนผมก็เรียงไปเลยนะครับ ผมว่าราสเบอร์รี่น่าจะอยู่ A นะ แล้วก็ถามว่าเอาตัวอะไรดีกล้าหาญ กล้าหาญคือ patch นี้เนี่ย เพราะว่าคนมันเล่นพายฟักทองเริ่ม drop ลง แล้วก็ทีมกล้าหาญตีเข้าเยอะ คือใน top เนี่ยก็เริ่มเจอกล้าหาญบ่อยขึ้น ผมมองว่ากล้าหาญอยู่ A บวกนะครับ แล้วก็เจ้าป่าเนี่ยผมว่ากรณีเดียวก็กล้าหาญเลยแน่นอนเจ้าป่าในบางทีมเล่นกับกล้าหาญบ้าง บางทีมก็ไม่ได้เล่น แต่ผมรู้สึกว่าช่วงนี้ก็คือวัน 2 วันที่ผ่านมาเนี่ย เริ่มเจอเจ้าป่าเยอะขึ้นนะครับ ผมว่า A บวก A บวกไม่ก็ A ใส่ A บวกก่อนแล้วกันเผื่อเราจะปรับได้นะครับ แล้วก็ตัวคีย์นี้ไปด้วย อันนี้ไปด้วยนะครับ เข้าไลน์เองไปด้วยนะครับ <laughs> แล้วก็เพสตี้เนี่ยผมว่าอยู่ A นะ คือพวกตัวตระกูลทีมตีไวเนี่ยผมให้ A บวกนะครับ แต่เพสตี้มันไม่ได้เป็นตัวที่เป็นตัวแกนสำคัญของทีมตีไวผมก็เลยให้มันอยู่ A นะครับ แล้วก็ ต่อไปคิฟเวอร์เวทผมว่าเป็นตัวที่พอใช้งานได้ก็ A ไปนะครับ อย่างน้อยมันก็ได้ใช้งานในโหมดในศึกผู้พิทักษ์บ้างอะไรประมาณนั้นนะครับ tier list นี้ผมอิงจาก PVP อย่างเดียวนะ เป็นหลักนะครับ แล้วก็ มินช็อกโก้เนี่ยมันอยู่ในโหมดทีมตีเร็วเป็นตัวสำคัญ ผมว่า A บวกเลย สมุนไพรเนี่ยผมมองว่าอยู่ A บวกนะครับ สมุนไพรแน่นอนว่ามันใช้ล้าง A แคร์ได้ แต่ไม่ได้แบบว่าหูดีเลิศขนาดนั้น คือเป็นตัวเลือกหนึ่งในการใช้ก็ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่จะนิยมไปในใช้ทางใช้สมบัติแว่นตากิวซะมากกว่า ถ้าเราจะแบบหยิบมาเพื่อแก้ทาง A แคร์โดยเฉพาะนะครับ แล้วก็มาร์แลนผมก็ให้อยู่ A บวกเหมือนกันทีมตีไวมาร์แลนมินเนี่ยตัวจำเป็นนะครับ แล้วก็แหลกก็ตัวจำเป็นเช่นกันทีมตีไวทีมตีไวหลักๆ ก็จะมีสำคัญ 3 ตัวนะครับ ก็จะมีมินมาร์แลนแล้วก็ไลแลกถ้ายุคใหม่ก็จะมีการเพิ่มจิ้งจอกไปอีกตัวหนึ่งอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ตังฟ้าทะเลนางฟ้าทะเลผมมองว่า SS นะครับ patch นี้ คือคนใช้โกโก้เนี่ยมันน้อยลงเพราะว่าด้วยตำแหน่งอะครับ คือในตอนนี้เนี่ยถ้าจะใช้โกโก้คือเราจะใช้ในทีม 2 แทงใช่ไหมครับ ซึ่งโกโก้เนี่ยมันจะไปคู่กับอาดาร์กโกโก้หรือจะคู่กับโพลีอะไรก็ว่ากันไป กับการพอมันเป็น2แท้งอ่ะมันไปแย่งงานกับเจ้าตัวเคปสตรอเบอรี่เว้ยตำแหน่งมันทับซ้อนกันหรือแม้กระทั่งไปแย่งกับโฮลี่เองผมก็เลยมองว่าโกโก้คนใช้น้อยลงจริงผมก็เลยมองว่านางฟ้าทะเลเนี่ยขึ้นไป SS ได้ในแผ่นนี้เคปสตรอเบอรี่ผมก็มองว่า S บวกเลยเพราะว่าเป็นตัวซับ damage นะครับให้ตัว damage ของเรา2ตัวเนี่ยมันถึกขึ้นแล้วก็ส่วนใหญ่ก็นิยมเล่นคู่กับทีม2แท้งด้วยนะครับน้องหมึกผมมองว่า A บวกนะครับแล้วก็ลูกเกดผมมองว่า A นะ แล้วก็เพียววนิลาเพียวเวลาผมมองว่าอยู่ S นะครับเพียวเวลาเนี่ยตอนนี้มันยังอยู่ S อยู่คือหลายๆคนจะบอกโอ้พี่มันเจอ Dark Choco Dark โกโก้มันก็ง่อยแดกแล้วป้าเจอกระแสไฟฟ้าแรงสูงถูกต้องครับถ้าเจอ Dark โกโก้มันง่อยแดกแต่ณตอนนี้เนี่ย Dark โกโก้คนยังมีใช้กันไม่เยอะ เข้าใจอาจจะเพราะว่า <laughs> มันหายากหรือถ้าคุณจะเอาในช่วงวันแรกๆคือประมาณ1สัปดาห์เนี่ยมันต้องเติมอัดในระดับหนึ่งฉะนั้น Dark โกโก้ก็เลยยังไม่ได้เยอะมากแต่ผมมองว่าถ้าสุดท้ายแบบผ่านไปสักเดือนหนึ่ง2เดือนอะไรเงี้ยเพียวอาจจะตกไปกว่านี้ก็ได้แต่ถ้าณตอนนี้เนี่ยผมมองปัจจุบันเลยเนี่ยมันอยู่ S นะครับ แล้วก็พาเฟ่ผมมองว่าอยู่ S เท่ากับเพียวเลยนะครับแล้วก็ฉลามผมให้ S บวกเลยใน patch นี้เพราะว่าโอ้ช่วงหลังเนี่ยช่วงนี้ตั้งแต่ Dark โกโก้มาทีมเล่น2แทงเยอะมากไม่ว่าจะเป็น Dark โกโก้ซีรอน Dark โกโก้เคฟแล้วแต่ Dark โกโก้กินกับอะไรก็อร่อย <laughs> 2แทงเยอะแล้วก็ฉลามค่อนข้างรับมือได้ดีนะครับฉะนั้นผมก็เลยมองว่าฉลามอยู่ S บวกเลยแล้วก็ราชินีน้ำแข็งผมมองว่า SS นะครับซึ่งเหมือนเดิมครับถ้าต้องเลือกระหว่างราชินีกับนางฟ้าผมให้ราชินีดีกว่านะครับราชินีไปได้กับทุกทีมเลยไม่ว่าจะเป็นทีมแบบว่าทีมสายอัญเชิญก็ไปได้กับการนางฟ้าทีมสายอัญเชิญเราจะไม่ค่อยเห็นราชินีนี้คือทีม2แท้งดาร์โกโก้ก็ไปได้ทุกทีมนะครับแล้วก็ตัวสถานะ debuff แช่แข็งเนี่ยมันมีไม่กี่ตัวที่สามารถรับมือมันได้ดีนะตอนนี้มันยังไม่เยอะนะครับผมก็เลยมองว่า SS ไม่เหมือนกับนางฟ้าไงมีโกโก้มีนั่นมีนี่มาอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็แอมมอนผมมองว่า US นะครับก็เป็นตัวกระจาย damage นะครับแล้วก็น้องกระตุยผมให้ A นะ แล้วก็หมาล่าผมก็ให้ A ทวิสลี่เนี่ยแผนนี้นี่คือหน้าที่สร้างกับดาร์กโกโก้เลยผมว่า A <laughs> เพราะว่ามันเป็นการลบโล่เหมือนกันอะไรประมาณนั้นนะครับต่อไปพายฟักทองผมให้อยู่ S บวกเลยพายฟักทองค่อนข้างดีนะครับมันเป็นตัวตัดฮิวแล้วก็เรียกอยู่ในสายอัญเชิญแล้วก็เป็นหนึ่งในตัวที่ใช้แก้ทางพวกทีม2แทงด้วยฉะนั้นผมก็เลยให้มันอยู่ S บวกเลยนะครับ แล้วก็ต่อไป Holy Berry Holy Berry ผมมองว่าเป็น S บวกตกลงมาเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปพอทีม2แท้งเนี่ยแน่นอนเรามี Dark โกโก้แล้ว1ใช่ไหมและมันต้องไปใช้กับตัวอะไรอีกแท้งอีกตัวหนึ่งซึ่งด้วยข้อจำกัดของ Arena ที่มันจำกัดคุกกี้ที่สูงกว่า Epic ได้แค่สูงสุด3ตัวเนี่ยสมมติว่าถ้าคุณใช้ Dark โกโก้ไปแล้ว1แล้วแล้วก็ใช้ราชินีไปแล้ว2แล้วทีนี้ตำแหน่งที่ว่างอีกทีหนึ่งอ่ะคุณต้องไปเลือกระหว่างนางฟ้ากับโฮลี่อะไรเงี้ยซึ่งผมมองว่า มันแน่นอนมันมีใช้ทั้ง2ตัวแต่ผมมองว่าถ้าโดยภาพรวมผมน่าจะเห็นคนใช้กับนางฟ้ามากกว่าใช้กับโฮลี่นะครับคือมันมีโฮลี่มีนางฟ้ามีแต่ผมว่าโดยรวมเนี่ย นางฟ้าน่าจะเยอะกว่านิดนึงต่างกันนิดเดียวแล้วก็นางฟ้ามันอเนกประสงค์กว่านะครับก็คือมันไปในทีมจิ้งจอกก็ได้อะไรเงี้ยเทียบกับโฮลี่มันคือทีมไปทีมจิ้งจอกอะไรไม่ได้การใช้งานมันก็เลยไม่ได้ยืดหยุ่นขนาดเท่านางฟ้าผมก็เลยให้มันเป็น S บวก number one ละกันคือมันจะให้เป็น SS เบอร์ท้ายก็ได้หรือ S บวก number 1อันดับ1ก็ได้ผมให้เป็น S บวกอันดับ1ละกันนะครับ ส่วนน้ำตาลหิมะก็อยู่ในทีมอัญเชิญผมมองว่าตัวมันเองนะครับอยู่ในระดับ S ได้นะครับ แล้วก็ปุยฝ้ายดีโอ้โห patch นี้ ของจริงเพราะว่าปุยฝ้าย patch ที่แล้วเนี่ยตอนเอแคร์มาแน่นอนมันยังเจอเพียววนิลาแย่งงานสลับกันใช้บ้างใช่ไหมแต่ patch นี้นี่คือพอเพียวมันโดนดักโกโก้มันตัดโล่อะไรเงี้ยปุยฝ้ายมันก็มาแล้วก็ปุยฝ้ายก็ช่วยรับมือซีรอนได้ดีมันช่วยเรียกเจ้าตัวลูกน้อง summon มามันทำให้ซีรอนอ่ะกว่าจะฟันมาถึงตัวทีมเราอ่ะอาจจะใช้เวลาเพิ่มกว่าเดิมหน่อยอย่างน้อยปุยฝ้ายมันก็ยังดีนะครับผมก็เลยให้มันอยู่ SS เลยนะครับ แล้วก็โกโก้เนี่ยผมให้อยู่ S บวกนะครับกัน stun แน่นอนหน้าที่ของมันถ้าเจอนางฟ้านี่คือโอ้โหสบายมากนะครับแต่อาจจะเป็น S บวกปลายๆหน่อยนะ <laughs> แล้วก็จิ้งจอกผมมองว่าตัวมันอยู่ tier S นะครับ เป็นตัวที่ดีนะครับผมใช้ในทีมกล้าหาญก็ได้ทีมตีเร็วก็ได้อะไรประมาณนั้น แล้วก็ ซีรอนเนี่ย ผมลังเลมากว่าจะให้อยู่ tier ไหนระหว่าง S บวกกับ SS นะครับซีรอนต้องยอมรับว่าเป็นตัวที่ดีนะครับ combo ติดคือโกงเลยแต่ถ้า combo ไม่ติดก็เสียวๆหน่อยแต่ผมมองว่าตัวมันอยู่ S บวกได้อาจจะดีกว่าโกโก้หน่อยนะครับ ก็เป็นรองจากโกโก้นิดนึงนะครับแล้วก็ต่อไป A Care ผมมองว่ายังอยู่ SS อยู่นะครับทำ damage ได้ดีแล้วก็ใช้ได้หลายทีมนะครับไปได้เยอะทำง่ายด้วยนะครับแต่ยังไม่มีมาให้แลกในร้านไบเลตนะน่าจะมาให้แลกใน patch หน้าละมั้งผมว่าใช่ไหม patch หน้าน่าจะมาให้แลกนะครับก็รอดูถ้าใครจะทำ A Care แต่เดี๋ยวค่อยมาเรียงนะว่า SS กับ S บวกผมให้ตัวไหนดีกว่าน้อยกว่า แล้วก็ชูครีมผมมองว่าตัวมันเองอาจจะอยู่ S นะครับไม่ S ก็ A บวกมันลังเลมาก <laughs> แต่ผมว่าถ้าเทียบกับตัวตระกูลแก๊ง A บวกผมให้มันอยู่ S ดีกว่านะครับ แล้วก็ต่อไป Dark Gogo อันนี้ SS แน่นอนนะครับดีมากนะครับ แล้วก็ต่อไป อโฟกาโตเนี่ยผมสารภาพตามตรงผมไม่เจอเลยใน arena พวก rank master แล้วก็ผมเคยจับมันแค่ทีเดียวฉะนั้นตัวนี้ผมอาจจะให้ tier เนี่ยอาจจะไม่ได้ตรงมากนะแต่ผมว่านะถ้าดูจากโดยรวมผม <laughs> น่าจะ A บวกไม่ก็ A แหละไม่ถึง S ไม่ถึง S ไม่ถึง S พูดตรงๆผมยังเจอหิมะเนี่ยบ่อยกว่า อโฟกาโตเลยนะครับน่าจะ A บวกโอเคอันนี้ผมเพิ่มเติมนิดนึงเดี๋ยวผมจะเรียงให้แล้วกันว่า SS กับ S บวกเนี่ยตัวไหนมันยืดหยุ่นมากกว่าตัวไหนดีมากกว่าน้อยกว่าเอาจาก SS ก่อนเลย SS ผมมองว่า ผมยังมองว่าราชินีเนี่ยดีสุดนะ ดีกว่าดาร์กโกโก้ซะด้วยซ้ำนะครับ ฉะนั้นแต่คือมันใกล้กันสองตัวมันดีใกล้กัน ผมมองว่าราชินีเป็น number one จริงๆ แล้วก็ ลองลงมาลองจากดาร์กโกโก้ผมให้เอแคร์กับนางฟ้าเท่ากันนะแต่อาจจะให้เอแคร์ดูดีกว่าหน่อยเพราะว่ามันทำง่ายกว่ามันเป็นแค่ epic นะครับแต่เข้าใจ patch นี้มันก็ยาก2ตัวแหละเพราะมันไม่มีแลกแต่อย่างน้อยโอกาสเจอน่าจะเยอะกว่านางฟ้า แต่คือผมให้2ตัวนี้เท่ากันนะเอแคร์กับนางฟ้า แล้วก็ปุยฝ้ายก็อยู่ SS ส่วน S บวกผมให้โฮลี่เนี่ยเบอร์1อยู่แล้วนะครับ เบอร์2ผมให้เป็นKFD แล้ว แล้วก็เบอร์3ผมให้ฉลาม ดีดีดีเบอร์4เนี่ยผมลังเลมากระหว่างซีรอนกับพายฟักทองใกล้กันมากเลย2ตัวนี้นะครับ ผมให้พายฟักทองเบอร์4แล้วกัน มันเหมาะกับผู้เล่นใหม่มากกว่าด้วยซีรอนเนี่ยมันอาจจะเฉพาะทีมหน่อย แล้วก็ทำยากหน่อยเพราะว่ามันต้องใช้กับสมบัติใหม่นะครับโกโก้ก็อยู่ประมาณนี้ S A บวก A B ผมไม่ได้เรียงนะ อันนี้จับมั่วเลย ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็น tier list อันดับในใจผมนะครับ ถ้าใครเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยตรงไหนเนี่ย ก็พูดคุยหรือแชร์คอมเมนต์กันได้เลยใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปถัดๆไป สวัสดีครับ